สวัสดีครับ ผมน้อง จี โอ จะมาแนะนำศูนย์ข้อมูลข่าวสารกรมทรัพยากรธรณีกันนะครับ กรมทรัพยากรธรณีเป็นหนึ่งในหน่วยงานรัฐ จึงต้องดำเนินการตามพระราชบัญญัติข้อมูลข่าวสารของราชการ พศสองพันห้าร้อยสี่สิบ ซึ่งเป็นกฎหมายที่บัญญัติขึ้น เพื่อให้สิทธิแก่ประชาชนในการรับรู้ข้อมูลข่าวสารของศูนย์ราชการ และหน่วยงานภาครัฐทุกประเภท โดยมีหลักการที่สำคัญดังนี้นะครับ คือสิ่งใดที่เป็นข้อมูลข่าวสารของราชการ ย่อมเปิดเผยต่อสาธารณชน หรือประชาชนทั่วไปได้เสมอ ไม่ว่าผู้นั้นจะเกี่ยวข้องกับข้อมูลนั้นๆ หรือไม่ก็ตาม ซึ่งสอดคล้องต่อเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญ ที่ต้องการให้ประชาชนตรวจสอบในการทำงานของราชการได้ เพื่อให้การปฏิบัติราชการมีความโปร่งใสมากขึ้น จึงกำหนดวาระที่สำคัญจะปรับปรุงข้อมูลข่าวสารของกรมทรัพยากรธรณีให้มีมาตรฐาน โดยถือปฏิบัติในเรื่องนำข้อมูลข่าวสารตามมาตรา เจ็ด และมาตรา เก้า เผยแพร่ทางเว็บไซต์ และศูนย์ข้อมูลข่าวสารของรัฐ ณ จุดที่ตั้งทุกหน่วยงาน ทั้งส่วนกลางและส่วนภูมิภาคนะครับ ในส่วนของกรมทรัพยากรธรณี มีงานบริการข้อมูลข่าวสารหลักๆ ดังนี้ครับ งานทางด้านการจำหน่ายเอกสาร หนังสือ และการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ความรู้ ทางด้านทรัพยากรธรณีในประเทศไทย มีการให้คำปรึกษา ความรู้ ข้อมูล การค้นคว้าการอ้างอิงทางวิชาการ ซึ่งกรมทรัพยากรธรณี ก็ได้มีการให้บริการห้องสมุดไว้บริการประชาชน ในส่วนกลางกรุงเทพมหานครด้วยนะครับ มีการให้บริการด้านการเบิกจ่ายเงิน แก่ข้าราชการบำนาญ มีการให้บริการวิเคราะห์ และตรวจสอบอัญมณี และรัตนชาติ รวมทั้งตรวจสอบดิน หิน และแร่ทั่วไปด้วยนะครับ มีงานด้านการตรวจสอบแหล่งแร่ในพื้นที่ ขอเข้าทำประโยชน์ในเขตป่าไม้ มีงานทางด้านการจัดตั้งเครือข่าย แจ้งเตือนภัยดินถล่มล่วงหน้า โดยให้ความรู้และข้อมูลกับพื้นที่เสี่ยง เพื่อป้องกันและลดผลกระทบไว้ล่วงหน้า มีงานด้านการให้ข้อมูลจัดการซากดึกดำบรรพ์ในประเทศไทย มีการให้บริการเพื่อการศึกษาและเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์ทางด้านธรณีวิทยา และนอกจากนั้นจะมีการให้บริการข้อมูลตามมาตรา เจ็ด และมาตรา เก้า แห่งพระราชบัญญัติข้อมูลข่าวสารของราชการ พศสองพันห้าร้อยสี่สิบ ผ่านเว็บไซต์ ตามที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้นะครับ รวมทั้งยังมีสื่อโซเชียลมีเดีย เพื่อให้บริการข้อมูลข่าวสารทางวิชาการ และตอบคำถามเพื่อให้เข้าถึงประชาชนให้ได้มากที่สุดอีกด้วยนะครับ นอกจากเว็บไซต์ โอ ไอ ซี แล้ว กรมทรัพยากรธรณียังได้จัดการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ ผ่านสื่อมวลชนทุกแขนง ในขณะที่ประชาชนคนไทยทุกคนสามารถเข้าถึงข้อมูลข่าวสารตามภูมิภาคต่างๆได้ที่กรมทรัพยากรธรณี กรุงเทพมหานคร หรือตามภูมิภาค สามารถสอบถามได้ที่สำนักงานทรัพยากรธรณี เขต หนึ่งถึงสี่ ตามรายละเอียดที่ขึ้นอยู่นี้นะครับ กรมทรัพยากรธรณียินดีให้บริการข้อมูลข่าวสารเพื่อความโปร่งใสในการทำงานของภาครัฐ เพื่อสมเจตนารมณ์ของกฎหมายว่าด้วยข้อมูลข่าวสารของราชการ และมุ่งบริการข้อมูลวิชาการทางด้านธรณีวิทยา เพื่อการมีส่วนร่วมของคนไทยทุกคน เพื่อการอนุรักษ์และใช้ประโยชน์อย่างยั่งยืนต่อไป